เดี๋ยวเราไปดูงานวิจัยประเภทอื่นอีกนะคะ เรามาดูกันซิว่าเขา ใช้งานวิจัยด้านอื่นๆเนี่ยอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าเราแบ่งงานวิจัย ตามความต้องการนะคะ อย่างแรกนะ แบ่งตามความต้องการนะ การวิจัย บริสุทธิ์นะคะ pure research นะ โอ้โห pure research เนี่ยเป็นการวิจัยเป็นไงคะ ที่มุ่งค้นหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทางด้านวิชาการนะคะ พอพูดถึงงานวิจัยด้าน งานวิจัยบริสุทธิ์นะ ครูหลินก็ นึกถึงเพื่อนนะคะ รุ่นพี่ท่านหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นการรับน้องนะ รับน้องที่เรียนปริญญาเอกค่ะ รุ่นพี่เขาก็มาบอกเล่าประสบการณ์นะ แล้วอาจารย์ก็ถามขึ้นว่า เอ้ย การที่คุณมาเรียนปริญญาเอกเนี่ย คุณต้องการอะไรในชีวิตนะคะ รุ่นพี่ จบวิศวะนะคะ รุ่นพี่ท่านหนึ่งเขาก็บอกว่า ผมต้องการคิดค้นทฤษฎี อะไรสักอย่างหนึ่งอะทฤษฎีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันเกิดจากผมเนี่ยเนาะ ในฐานะมาเรียนปริญญาเอกนะคะ คิดค้นทฤษฎีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าการวิจัย บริสุทธิ์ค่ะนะคะ แน่นอนค่ะ การที่เราเป็นผู้คิดค้นทฤษฎีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โอ้โห มันใช้เวลานานเนาะ มันใช้เวลานานนะคะ ใครอยากจะสร้างทฤษฎีอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ลองดูนะคะ ว่าใช้เวลานานแค่ไหน เป็นการขยายองค์ความรู้ค่ะ ให้มีการนำไปใช้เผยแพร่ข้อมูลต่างๆนะ เราก็จะเห็นทฤษฎีมากมาย เช่น ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์ ทฤษฎีของมาสโลว์นะคะ ทฤษฎี อะไรนะคะ ทฤษฎีพฤติกรรมนิยมนะคะ Social Theory ต่างๆนะคะ นี่คือ การวิจัยบริสุทธิ์ค่ะ